ส่วนใหญ่เวลาอภิปรายเนี่ยก็จะเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเนี่ยหลังเลิกงานนะในทุกๆครั้งที่เราสังเกตกันนะคะทีนี้ศึกซักฟอกวันที่สองก็ไล่เลียงมาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฝ่ายค้านบอกว่าจะปรับรูปแบบใช่ไหม
อืม ใช
ให้กระชับขึ้นให้สมราคาที่คุยเอาไว้หน่อยมียุทธการอรุณรุ่งอะไรอย่างนี้ล่าสุดนี่ก็คือไล่มาตั้งแต่ช่วงเช้าก็ยังพุ่งเป้าอยู่ไปที่นายกก็บอกอยู่แล้วว่าสองวันจะไปที่นายกนะคะล่าสุดมีการเรียกร้องให้นายกเสียสละด้วยการลาออกลองไปติดตามดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะติดตามจากคุณอรวรรณพยัคฆ์ชาติค่ะ
่
เชิญนะคะคุณอรวรรณคะ
ค่ะแม้ว่าฝ่ายค้านระบุนะคะว่าจะมีการปรับรูปแบบการอภิปรายใหม่ให้น่าสนใจมากขึ้นค่ะแต่บรรยากาศในช่วงบ่ายยังคงเป็นไปอย่างไม่คึกคักนะคะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้มอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลุกขึ้นชี้แจงแทนสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายค้านที่ลุกขึ้นประท้วงอยู่หลายรอบนะคะขณะเดียวกันขู่ว่าอาจจะต้องมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญขึ้นค่ะ เวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงบ่ายค่ะเป็นคิวการอภิปรายของนายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยที่ยังคงอภิปรายซักฟอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยพุ่งเป้าไปที่การบริหารประเทศติดหล่มวิกฤตเศรษฐกิจมีอัตราการตกงานว่างงานเพิ่มขึ้นสามเท่าการส่งออกติดลบขณะที่โรงงานจ่อปิดตัวอีกจำนวนมาก ขณะที่หนี้ครัวเรือนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เกิดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติและกล่าวหาการพบปะผู้นำโลกของพลเอกประยุทธ์ต้องมีการซื้อสินค้าแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ภาพการยอมรับจากต่างประเทศพร้อมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีค่ะลาออกจากตำแหน่งแทนการยุบสภาเพราะหากอยู่ต่อจะยิ่งสร้างความเสียหายและเพิ่มปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้ลุกขึ้นชี้แจงโดยเฉพาะในเรื่องของหนี้ครัวเรือนค่ะที่เห็นว่าต่างประเทศนั้นสูงกว่าประเทศไทยพร้อมชี้แจงด้วยนะคะว่าการถ่ายรูปร่วมกับตระกูลต่างๆนั้นเป็นการพบปะแบบเปิดเผยปะกันแบบไม่เปิดเผยจึงไม่สามารถที่จะนำรูปออกมาโชว์ได้และถือเป็นปกติที่มีการถ่ายรูปร่วมกันมีเพียงตระกูลเดียวนะคะที่ร่ำรวยผิดปกติและหายไปจากสังคมไทยพร้อมยืนยันว่าไม่มีการบังคับหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของใครเว้นแต่จะกระทบกับเสรีภาพของบุคคลอื่น
เหลื่อมล้ำจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น ให้อยู่ต่อไปความเหลื่อมล้ำจะยากเกินที่จะเยียวยา จะดึงอ้อยออกจากปากช้างไม่ได้ แล้วให้อยู่ต่อไป วิกฤตสังคมนี้จะเกิด แล้วถ้าวิกฤตสังคมนี้เกิด ลำบากกันทั้งประเทศ ผมจึง ขอให้ท่าน เสียสละ ต่อบ้านเมือง ยุบสภาไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่ความผิดของสภา ลาออกเท่านั้น
จากการ อภิปรายของท่านสสผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมก็จำได้ว่าก็พูดลักษณะนี้มาเกือบทุกครั้งนะครับในเรื่องของความเหลื่อมล้ำความยากจนต่างๆซึ่งก็เป็นปัญหาที่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ทราบนะครับ เหมือนกับท่าน อะไรล่ะดูถูกรัฐบาลเหลือเกินรัฐบาลนี้ไม่มีความคิดความหมายเลย ไม่เคยศึกษาต่างประเทศเลยเลยผมคิดว่าการทำงานของเรานั้นมีมีคนทำงานเป็นล้านคนหลายแสนคนนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเป็นการเก็บข้อมูลมาจากทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็วางแผนอนาคตไปด้วย พร้อมทั้งในเรื่องการสร้างความร่วมมือกับต่างประเทศทั้งหมดเราทำมาทั้งหมดนะครับ
สำหรับเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างจืดชืดไม่คึกคักเท่าที่ควรค่ะแม้ว่าฝ่ายค้านจะมีการปรับรูปแบบการอภิปรายวันนี้ให้น่าสนใจมากขึ้นโดยช่วงที่ผ่านมานะคะรัฐมนตรีหลายคนผลัดกันลุกขึ้นชี้แจงนานนับชั่วโมงจนถูกฝ่ายค้านประท้วงหลายรอบว่าใช้เวลามากกว่าฝ่ายค้านและขู่จะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจต่อหลังจากปิดประชุมสภาสมัยนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เนี่ยเมื่อดูแล้วเวลาน่าจะมีปัญหาเนี่ยผมก็เลยเรียนปรึกษาท่านประธานอย่างที่เมื่อวานได้ปรึกษาไปนั่นแหละครับ
มีความสุขกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ผมได้มีความรู้สึกว่าเออผมพบเพื่อนที่แท้จริงแล้ว
ตอนนี้เราคงต้องเริ่มคิดกันจริงจังแล้วว่า คงต้องขอเปิด
นะที่ผ่านมาทุกครั้งผมก็อาจก็เป็นการประชุมร่วม
วิสามัญเพื่อที่จะ อภิปรายในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้
เป็นการ สัมมนา
วางใจตามญัตตินี้ต่ออีกสักสามวันจริงๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกระบวนความในการอภิปรายของเราเนี่ยมันคงไม่จบสิ้นนะครับก็ขอท่านประธานได้โปรดพิจารณาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ปรึกษาหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีเลยครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีก็ต้องมีภาระในการที่จะขอเปิดวิสามัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอท่านประธานปรึกษาหารือครับขอบพระคุณครับ
มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวนอกห้องประชุมสภาบ้างนะคะวันนี้หลายคนให้ความสนใจไปที่ความเคลื่อนไหวของ หกสิบห้า สสพรรคอนาคตใหม่หลังเกิดกระแสข่าวแตกรังต้องย้ายกันหาพรรคการเมืองใหม่สังกัดค่ะโดยมีการจับตาไปที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐนะคะที่มีสสพรรคอนาคตใหม่เดินเข้าออกยังห้องรับรองของพรรคดังกล่าวค่ะขณะที่ห้องรับรองของพรรคอนาคตใหม่มีเพียงเจ้าหน้าที่และผู้ติดตามบางส่วนไปนั่งพักอาศัยนะคะโดยที่สติกเกอร์หน้าห้องที่ติดเป็นโลโก้ของพรรคยังไม่มีการลอกออกและก็มีข้อความแผ่นกระดาษนะคะไปติดให้กำลังใจสสที่ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ค่ะ ค่ะล่าสุดนะคะนายสุภชัยใจสมุทรค่ะฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทยนะคะออกมาปฏิเสธถึงความเกี่ยวข้องกับคลิปที่มีการเผยแพร่การชักชวนอดีตสสพรรคอนาคตใหม่เข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยโดยระบุว่าจะมีการจ่ายเงินถึง ยี่สิบสาม ล้านบาทนะคะพร้อมระบุด้วยค่ะว่าจะมีการฟ้องร้องเพจที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลนะคะหากไม่มีการเคลื่อนไหวขอโทษออกมาค่ะ